สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนการตัดเสื้อเชิ้ตนะคะ เสื้อเชิ้ตที่มันยาวๆอย่างเงี้ยเนี่ยเทรนเกาหลีกำลังมาเนี่ยเด็กวัยรุ่นเขาชอบก็ใส่กันเสื้อตัวใหญ่ๆค่ะ แต่ทีนี้เขาบอกว่าเกาหลีมันสูงอะเนาะ <laughs> ทีนี้พอมาเป็นคนไทยมันไม่สูงไง ทีนี้เขาบอกว่าช่วยตัดให้หนูหน่อย มาตัดกันนะคะ เนี่ยทรงก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ข้างหน้ามันก็จะเป็นแบบเว้านิดๆอ่ะเนี่ยเว้านิดๆนะ เนี่ยที่อ้อยพับเข้าไว้ก็คือเนี่ยเส้นนี้ค่ะ คือเราสั้นขึ้นอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ เราก็วัดเลยว่ามันขึ้นเท่าไหร่ ขึ้น4 นิ้วค่ะ ขึ้น4 นิ้วนะคะ แล้วก็วัด โดยที่เวลาเราวัดเนี่ยเรากัดกระดุมมันก่อน กัดกระดุมชายเนี่ยนะคะ กัดสัก2 เม็ดอ่ะ เพราะว่าเราอย่าไปไว้ใจของที่เขามาเนี่ยเพราะบางทีไม่เท่ากันไง นี่เห็นไหมไม่เท่ากันเห็นไหม เนี่ย พอกัด2 เม็ดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชายไม่เท่ากันเนี่ยที่เราติ๊กไว้เนี่ย4 นิ้วกับ4 นิ้วเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมมันเยื้องกันหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็เอา อันฝั่งที่ว่าเป็นด้านที่ว่าอยู่ด้านบนเนี่ยเพราะว่าเสื้อโดยทั่วไปอ่ะถ้าเป็นเสื้อผู้หญิงเราอ่ะเขาจะป้ายไอ้เขาจะสาบขวาทับซ้าย แต่ถ้าเป็นเสื้อผู้ชายหรือเสื้อที่ทำขายทั่วไปอ่ะเขาก็จะเป็นซ้ายทับขวานี่เห็นปะเนี่ยมีกระดุมอยู่ซ้ายทับขวา เราก็เอาด้านซ้ายเป็นเกณฑ์ก็ได้ค่ะวัดมาเลยอย่างนี้ขีดอย่างนี้ก่อน ขีดตรงมาถึงกันเลยอันนี้เส้นนี้ที่เราติ๊กไว้4 นิ้วเราไม่ต้องไปสนใจแล้วนะเพราะมันจะไม่ตรงกับเส้นนี้แล้วค่ะ เราก็ไอ้นี่ เส้นนี้ก็คือไม่ถูกนะ เราก็รู้แล้วว่าอันนี้มันขึ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้นะ หลังจากนี้เราก็จับมันค่ะ แล้วข้างหลังเนี่ยคือทุกทีอ่ะมันจะขึ้นอยู่ที่ถ้าโดยทั่วไปเชิ้ตอ่ะ มันจะยาวกว่าชิ้นหน้าประมาณครึ่งนิ้วนะแต่ตัวนี้มันห้อยย้อยเกินไปเขาก็ไม่ชอบ ตัวนี้มันตรงนี้อ่ะตรงนี้มันขึ้นอยู่ที่ประมาณ4 นิ้ว4 นิ้วข้างหลังก็จะตัดจาก5 นิ้วนะตัดขึ้นจาก5 นิ้วเพราะข้างหน้านี่เราตัด4 นิ้วเพราะว่าให้มันนิดเดียวให้มันไม่เอาโค้งมากอ่ะไม่เอาแบบ ไม่เอาห้อยเยอะๆอ่ะนี่ไงเราก็ตัดอย่างนี้เลยค่ะจับประกบกันก่อนค่ะ โดยที่เราเอา เนี่ยเส้นนี้กัดไว้ก่อนก็ได้เราจะได้ไม่ให้มันเยื้องนะคะเส้นที่เราติ๊กไว้เนี่ยที่ว่ามันถูกกันเนี่ย กัดไว้ก่อนก็ได้เผื่อเราจะได้ไม่ต้องตัดผ้ามัน กัดไว้เงี้ยค่ะ ทีนี้มันก็ไม่ไปแล้วเราไม่ต้องไปสนใจแล้วนะตรงนี้ว่ามันไม่เท่ากันนะเพราะว่าเนี่ยเราต้องเนี่ยกัดกระดุมแล้วเส้นนี้มันเท่ากันไง ทีนี้เราก็วัดเลยค่ะ4 นิ้วนะคะ วัดไปเลย4 นิ้ว ตรงข้างนี่ก็4 นิ้วนะคะ มันเว้านิดๆ 4 นิ้วขึ้นไปเลย แล้วก็ขีดถึงกัน เนี่ยขีดติ๊ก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 ไปอย่างเงี้ยให้มันโค้งนิดๆตามโครงเดิมมาแล้วค่ะ อ่ะทีนี้ข้างหลังอย่างที่บอกอ่ะอ้อยยังไม่เอา4 นิ้วเอา5 นิ้วเลย เพราะว่าเขาเอานิดเดียว5 นิ้วมันก็เลยไอ้นี่ไปเอา4 นิ้วครึ่งแล้วกัน มันก็เลยเยอะไปอ่ะ4 นิ้วครึ่งนะ ตรงนี้ก็เนี่ย4 นิ้วครึ่งแล้วหลังจากนั้นเราก็เนี่ยขีดอย่างเงี้ยค่ะแต่งไปเลย แต่งให้เขาใหม่เลย ก็เท่ากับว่าเนี่ยอย่างเงี้ย ได้ละ เนี่ยแต่งได้อย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้แหละเอาขึ้น4 นิ้วครึ่งนะเพราะตอนแรกบอกที่ขึ้น5 นิ้วอะไรมันแรงแบบเดี๋ยวเตอเกินไปไม่เอา เอาเท่านี้ โดยที่ชายตรงเนี้ยจับให้เท่ากันนะ ชายตรงเนี้ย จับให้เท่ากันตรงข้างตรงอะไรเนี่ยจับให้เท่ากันตรงเนี้ยจับให้เท่ากันพีหลังข้างหน้านี่แหละที่เราไม่เอาเราเอาเส้นชอล์กของเราเป็นเกณฑ์หลังจากนั้นเราก็พอเราตัดเราก็เผื่อครึ่งนิ้วค่ะเนี่ยตัดเผื่อได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวอ้อยติ๊กชอล์กให้ดูนะคะเผื่อครึ่งนิ้วมันเป็นสีดำอีกแล้วเนี่ย แม่ตัวไหนที่จับมาถ่ายคลิปนี่ดำทุกทีเลย ไว้วันเอาตัวไหนสีค่อยมาทำให้ดูใหม่นะไอ้ตัวนี้ดูไปก่อนตัดครึ่งนิ้วเลยค่ะ เพราะเราจะพับเย็บอยู่ที่ประมาณ1 กระเบียดนะคะแต่ว่าจะตัดครึ่งนิ้วก่อน ตัดครึ่งนิ้วตามเส้นที่ว่าเราไอ้นี่เลยนะที่เราไอ้นี่ไว้อะ นี่ได้แล้วนี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะการตัดชาย นี่ไง ชึบ นี่ไง นี่อ่ะกรกัดกระดุมเห็นเปล่า มันก็จะตรงกัน อ่ะเดี๋ยวไปพับกันไปพับเย็บที่จักรนะ ว่าพับเย็บยังไงนะนี่เห็นไหมเส้น เดี๋ยวพับเย็บ เอ้ยติ๊กไว้1 กระเบียดดีกว่า ติ๊กไว้1 กระเบียดเพราะว่าจะพับเย็บเส้นแรก นี่ อะไรอย่างเงี้ย ไปดูที่จักรต่อเรา ได้เวลามาเย็บกันแล้วนะคะเนี่ยอย่างที่บอกที่อ้อยติ๊กมาให้ดูเนี่ยเห็นปะ เนี่ยที่อ้อยติ๊กมาให้ดูเนี่ยตรงเนี้ยที่ครึ่งนิ้วอยู่ตรงนี้นะ ครึ่งนิ้วอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยครึ่งนิ้วอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยแล้วเดี๋ยวที่อ้อยติ๊กมา1 กระเบียดเนี่ยก็คือเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพับเย็บเส้นนี้ก่อนเส้นเป็นเส้นแรกนะยังไม่ใช่เส้นจริงนะเนี่ยเพื่อให้เราเย็บง่ายค่ะ นี่ไงเย็บเลยนะ นี่ก็เหมือนกันเอาเย็บเวลาเย็บก็คือเย็บด้าน นี่ เอาด้านที่เรา เนี่ยติ๊กช็อคไว้เนี่ยอ่ะพับมา พับมา เนี่ยนะคะก็คือเราเย็บด้านยังไงอะด้านถูกเนาะเนี่ยด้านถูกนะ เนี่ยพับเข้ามาก่อน พับเข้ามาด้านในของด้านผิดเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นสาบเห็นปะที่เนี้ย อ่ะพับขึ้นมา จากเส้นที่เราช็อกนะเอา พับเย็บแบบว่า เนี่ยพับหนึ่งตีนผีอะเป็นเกณฑ์ก่อนนะ พับหนึ่งตีนผีเป็นเกณฑ์แล้วก็เย็บแบบว่าให้มันอยู่แบบชิดริมหน่อยอะชิดริมจากเส้นที่เราพับอะนะเพื่อเราจะพับเป็นเส้นแรกค่ะตรงเนี้ย เนี่ยนะเนี่ยพับไปหนึ่งกระเบียดก่อนนะคะ นี่ ปล่อยได้ห่างเลย พับไปพับไป หนึ่งตีนหนึ่งกระเบียดนะ แล้วก็เย็บชิดริมนิดๆไม่ต้องริมแบบว่านี่เลยนะไม่ต้องริมมากอะ่ะ เย็บวนไปจนถึงอีกฝั่งอะค่ะ เนี่ยเวลาเราเย็บเราก็พับมันอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้มือซ้ายกดมือขวาก็กดทับอีกทีหนึ่งแล้วมือขวาเนี่ยก็ถอยออกถอยออก ทำอย่างเงี้ย ไปจนสุดเลยสุดอีกฝั่งหนึ่ง ย้ำนิดนึง สักสองทีได้แล้วหนึ่งเส้นนะคะทีนี้เราจะมาพับเส้นจริงแล้วค่ะพับเส้นจริงก็เส้นที่ช็อคที่เราติ๊กไว้เมื่อกี้เนี้ยหน่อยเนี่ย เราก็พับขึ้นมาอีกหนึ่งกระเบียดพับเย็บหนึ่งกระเบียดเหมือนกันค่ะ เนี่ย พับเย็บเลย พับเย็บชิดริมเลยอ่ะริมของว่า ของได้ของที่เราพับขึ้นมาน่ะนะ เนี่ยพับเย็บหนึ่งกระเบียดหนึ่งกระเบียดไปอ่ะ เย็บชิดริมชิดริม เนี่ยเราก็จะได้ชายเสื้อเชิ้ตที่พับง่ายๆเลยค่ะ เนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆดูอ้อยจับมือนี่นะเนี่ยจับเอามือเนี่ยเอามือซ้ายเนี่ยวางแล้วก็มือขวาเนี่ยจะเป็นตัวเขี่ยว่าบังคับว่าให้มันได้หนึ่งกระเบียดอ่ะ มือซ้ายก็จับเนี่ยตรงเนี้ยบางทีมันเนี่ยเราก็ต้องจับบังคับมันไว้ มือซ้ายกดนะจับพับหนึ่งกระเบียดแล้วก็กดไว้แล้วก็มือขวาเนี่ยเขี่ยมันเป็นแบบคอยเกลี่ย โดยที่มือซ้ายเนี่ยกดเป็นช่วงๆห่างอยู่ที่ประมาณ2นิ้วนะแบบจากตีนจักรจากตีนผีจาก ตีนผีของจักรเนี่ย โดยที่มือซ้ายเนี่ยห่างมาที่ประมาณ2นิ้วเรากดไว้กดผ้าไว้แล้วมือขวาเนี่ยคอยเขี่ยผ้าว่าให้มันบังคับให้ไว้อยู่ที่ประมาณ1กระเบียดนะคะ แล้วก็ไปต่อไปเป็นช่วงๆช่วงๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม นี่ไงเสร็จแล้วค่ะนี่ไงเห็นไหม เนี่ยค่ะก็จะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วค่ะเนี่ยตัวนี้เย็บง่ายหน่อยคนไม่โค้งมากแกเนี่ยโค้งนิดๆค่ะเนี่ยก็เสร็จแล้วค่ะเนี่ยตัวเนี้ย ได้แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปรีดเก็บงานให้เขาหน่อยแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะงานง่ายๆค่ะดูไม่กี่นาทีนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ